ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีในการทั้งหมด8ตัว8รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับในเน็ตของทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยัง สามารถเลือก กดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ต truemove ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต truemove ตัวที่ 1 กดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน 935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน 935 ดอกจัน 77 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน 935 ดอกจัน 3 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน1วันครับเน็ตตัวที่ 5 เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน 777 ดอกจัน 780 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน7วันครับเน็ตตัวที่ 6 เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน30วันนะครับเน็ตตัวที่ 7 เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน 900 ดอกจัน 8947 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานนาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 8 นะครับตัวสุดท้าย รหัสเน็ตตัวที่ 8 กดดอกจัน 878 ดอกจัน 910 สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นาน30วันครับก็ครบไปทั้ง8ตัว8รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใคร กดสมัครครบทุกตัวแล้วครับก็ลองเปิดปิดเครื่องดูนะครับพร้อมแล้วครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ